4 วิธีที่เราจะเช็คว่าเราเริ่มมีอาการศีรษะล้านหรือยังใช่ไหมคะก็คือ1เนี่ยเราลองใช้วิธีการแสกผมตัวเองดูเลยง่ายๆว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยผมมันเริ่มลึกเข้าไปหรือยังแล้วก็2เนี่ยลองสังเกตดูว่าแบบเฮ้ยมีคนใกล้ชิดเราเนี่ยเริ่มทักเราหรือยังว่าแบบเฮ้ยมึงแบบหัวล้านหรือเปล่าผมเริ่มบางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ3ก็อาจจะเอารูปเดิมๆอะค่ะจากสมัยเมื่อก่อนที่เราคิดว่าเรามั่นใจที่สุดเอามาเทียบกับปัจจุบันว่ามันเปลี่ยนไปมากไหม4เลยก็คือการผมร่วงอันนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้ง่ายๆเลยว่าเราเริ่มมีอาการผมบางศีรษะล้านแล้ววิธีการที่เราจะรู้ว่าแบบศีรษะเราเนี่ยจะเริ่มล้านหรือยังโดยเช็คจากผมที่เรามันหลุดร่วงออกมาก็คือถ้าสมมุติเราหยิบขึ้นมาดูว่ามันมีเยื่อใสๆอะค่ะอยู่บริเวณปลายผมเนี่ยอันนั้นคือรากผมที่หลุดออกมาด้วยตรงบริเวณที่มันหลุดออกมาเนี่ยจะไม่มีผมขึ้นอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดว่ามันร่วงออกมาโดยที่ไม่มีเนื้อเยื่อใสๆหลุดมาด้วยหลุดออกมาเป็นปกติอันนี้ค่ะเท่ากับว่ารากผมมันยังอยู่สามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ